กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้ทองมีสามดาวได้เดินทางมาหาลุงต้อมเนาะค่ะเนาะอาจารย์ต้อมก็ได้ค่ะท่านผู้ชม ประจำงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ฝันดีเนาะค่ะเนาะฝันเห็นพ่อกับแม่มาหาเนาะค่ะรอบแรกแมันบ่คะลุงรอบสองฝัน
ถางหญ้า
ได้ทางหญ้าปู่เจ๊กแห่งทางหญ้า
ไปถางหญ้า
รอบสามฝันอีกค่ะท่านผู้ชมฝัน
ผู้ใหญ่บ้าน
สามคืนซ้อนค่ะท่านผู้ชม
มาเลี้ยงควายหายอยู่นา
ค่ะ ฝันสามคืนซ้อน
สอน
ค่ะแต่ก็ไล่เลขดีเลขเด็ดมาฝากท่านผู้ชมค่ะ จะเป็นเลขดีเลขเด็ดอะไรเนาะคะเนาะไปรับชมรับฟังกับอาจารย์ต้อมพร้อมๆกันค่ะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ไปรับชมรับฟังกับอาจารย์ต้อมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ต้อมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่
อาจารย์ต้อมสวัส
ครับอาจารย์
ะ
ดี
ครับผมเนาะ
ต้อมครับ
ค่ะ
อันฝันว่าจังไดก็ครับเว้าสู่ฟังหน่อยครับ
ฝันเห็นแม่อยู่เรือน เพราะว่าแม่เลาได้เนาะหนึ่งหนึ่งเนาะ
โอ้แม่ถึกหนึ่งหนึ่งบ่ครับ
ครับ เพราะว่าเลาลงแต้มเออได้ก็บุญเลาเนาะ
ครับ
เออก็ฝันว่าเลามาหาเนาะพ่อก็มา มาทั้งสองคน
พ่อก็มาแม่ก็มา
เออ
งวดที่ผ่านมาปู่เจ๊กให้ตัวใดก็ครับว่างั้น
ว่างั้นให้ทะเบียนรถกับสิบสอง
สิบสองเนาะลงนิดเดียวเนาะครับเนาะ
ครับ
ถือว่าหลุดนิดนึงครับ
อืม
เอฟ ซี
พอพอว่าพอพอว่าโอ้ยคันคันพลาดเพิ่นเพิ่นพอเร่งมาย้ำนะเพิ่นว่าคันพลาดก็เลย
สิบเอ็ดสิบสอง
เกือบได้สามตัว
เลยมาย้ำแทน
อืมเกือบ
เออ
ลงแค่ตัวเดียว
เออ
เกือบได้สามตัว
เออ
แม่นบ่สาวหนิง
แม่น เพิ่นให้
สามสี่หก
แม่น มันออกสาม
แล้วก็เอา
สามสี่ห้าไง
โอ้ออกสามสี่ห้าเนาะ
เออ
แม่น
เออดอกสามสี่
สามสี่หกนิดเดียวเป็นตัวเลขที่น่าสนใจครับอาจารย์ต้อมของเราเอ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 าเขาเรื่องไหมฮะยังครับ
อา เบิ่ง ขนลุกแล้วเพิ่นแล่นมานั่นแล่นมานำไหลนั่นน่ะ
มาอีกแล้วบ่ครับ
ขนลุกเลยเหรอ
นั่น
อืม
คะโอ้
ครับครับ
นี่แล่นมานำไหล
ขนลุก
มาแล้ว
นั่น
อืมปู่เจกเพิ่นสื่อสารกันได้
โอเจ็ด
เออ
เนาะ
มาแล้วครับขนลุกแล้วครับ
สื่อเพราะว่าเว้า
อืม
เพราะว่าพ่อพ่อกับแม่นะก็แม่ก็ชื่อจาเนาะพ่อก็ชื่อจันนะแต่ผมก็ว่าตีเป็นเจ็ดเจ็ดอะนะ
พ่อพ่อจาแม่จัน
พ่อจันแม่จานะก็ว่าเออ
พ่อจันแม่จาโอ้นั่นบ่กลับกันได้ถือต้องกลับนำได้นี่
กลับกัน
ครับผม
แต่บ่บ่เราบ่ได้อยู่ในเรือนก็สิบ่ตีเอาบ้านเลขที่นะ
ครับ
พอพอมื้อสองมาปึ๊บอีปู่นั่นเอาเอาลำมันน่ะมาโยนใส่ไร่นี่เนาะ
ครับ
เอาหญ้ามาโยนใส่ให้ผมถางเนาะ
ครับ
เออหญ้าเนาะถางให้ถางถางอยู่หมดคืน
ครับ
ก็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 ฝันแรกนี่ฝันสองแล้วไดฝันแรกก็ตีเจ็ดเจ็ดเลขเป้านะ
โอ้เลขเป๋า
เออ แล้วว่าให้ถางหญ้าว่าให้ถางหญ้าแต่
เอา
หาก็มาอีกอยู่ก็ว่าตีเป็นเจ็ดหานะทางหญ้า
เจ็ดห้า
จับก็เจ็ดเออเอาจับเพิ่นว่าจับมีดทาง เออจับก็เจ็ด
จับกับเจ็ด
ว่านะเออหญ้าก็หาผมตีเอาง่ายๆนะ
เอาเท่าไหร่ก็ครับบัดนี้
ว่าตัวเป่าเหล็กตีเป็นเจ็ดเจ็ดพอรอบสองก็เจ็ดห้า
โอ้เจ็ดห้าเจ็ดเจ็ดกับเจ็ดห้าเนาะครับเนาะฝันมื้อใดครับนี่
เออ ครับ เมื่อ เมื่อวานว่าไล่ต่อมันเลยมานี่ก็มื้อสาม มื้อสามมื้อนี้ก็ผู้ใหญ่หมู่สิบหกผู้ใหญ่ใกล้บ้านผมล่ะมาเลี้ยงควาย
ครับ
เลี้ยงควายตัวหนึ่งน่ะเสียอยู่นี่ล่ะ
ควายเสียอีก
ควายเสีย
ครับ
ควายเสียนั่นเด้ผมว่าควายอยู่หน้าผมผมว่านะปู่เบิ่งให้อยู่
ครับ
โอ้ยหายแล้วเด้อเพิ่นว่าบ่หายดอกนี่เบิ่งไว้ให้อยู่จับไว้ให้อยู่
ครับ
เออ ว่าว่าจับไปเจ็ดสิสิมาย้ำนำตัวทางหญ้านี่นะผมว่านะ
ครับ
แต่เจ็ดต้องมา
เจ็ดตรงมา
แต่แต่แต่เจ้าของมักเจ็ดหาแห้งก็สงสัยเทื่อแรกว่ามันจะเป็นเป้าบ่ผมว่าเนาะ เพราะว่าพ่อจันกับแม่จานะ
ครับ
ก็ตีเป็น แต่แต่มาลงล็อกมาลงล็อกแล้วว่าตัวสองตัวมันมีความมั่นใจอยู่ว่าเจ็ดหานะเพอทางหญ้ากันกันบ่จับเขาสิทางไปได้บ่มีดเนาะ
แม่นอยู่ครับแม่นอยู่
ค่ะ
บ่ต้องตีมีดจังใดดอก ว่าจับก็ต้องเจ็ดเนาะ
ครับ
เจ็ดหาที่ว่าสองตัวนะแต่เมื่อคืนนี้ ผู้ใหญ่บ้านเลี้ยงควายตัวเดียวเสียเนาะว่ามาเสียอยู่นี่ล่ะปู่เสื่องไว้ว่าน้อย
ปูปูเสื่องกล้วยไว้
ปู่เสื่องควายไว้หายแล้วเพิ่นว่าเดี๋ยวบอกปู่หาให้
อันนี้ฝันบ่คะ
ครับ
ฝันคือมาย่ำสามแล้ว
มายามสามเอาเว้าต่อเลยครับ
นี่นี่ก็ว่าผู้ใหญ่ประมูลมาเลี้ยงควายเนาะผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบหก
โอ้ครับ อ๋อ
แต่แต่ผมย่าน สิบหก
สิบหก
เออมันมันมีหลายกลุ่มไหนมีสามกลุ่มเพราะว่า
มาอีก
ตอนนั้นมันเจ็ดเจ็ดเป่าเนาะแล้วก็มาเจ็ดหาทางหญ้าแล้ว
ครับ
เมื่อเมื่อคืนนี้เมื่อคืนนี่ล่ะว่ามาเลี้ยงควายตัวหนึ่งตัวบ่ใหญ่ดอกควายน้อย
ครับ ครับ
ก็สิเกี่ยวโยงกับคือเพิ่นก็เห็นควายเสียคือกันนะ
อืม
แต่เฮาเฮาสิใบ้จั่งใด
ค่ะ
ว่านะ
กล้วยก็สี่ขา
กล้วยก็สี่
เออ
ก็สิสี่เนาะครับลุงต้อม
เจ็ดสี่บ่เนาะ
เจ็ดสี่ก็แล้วแต่อาจารย์ว่า
เออเจ็ดสี่กับเจ็ดห้านี่ล่ะเพราะว่ามันขึ้นแต้มลงแต้มนะ
ครับผม อืมครับครับครับ
แต่ว่าคันมักเป่ากัน มาแรกๆคือว่างั้นว่าเขาให้แล่นบอกสิบสองเนาะ
ครับ
คือว่าเห็นพ่อกับแม่น่ะยายจานี่ล่ะเพราะว่าคือช็อตแรก
ครับ
ช็อตสองกับทางหญ้า
ทางอ่ะ
ช็อตช็อตที่สามเมื่อคืนนี่ก็มาเลี้ยงควายเสียอยู่นี่
โอ้ครับอยู่ป่ายางนี่ล่ะเนาะ
อยู่ป่ายางนี่ล่ะควายน้อย
ครับ อืมป่าข้างหลังนี่ล่ะครับ เอฟซี
อืม คือเรามาย่ำสามแล้วนะ
อืม
ย่ำสามเทื่อเออเทื่อเดียวเลยเราบ่ท่า
มาย่ำสามเทื่อเลย ครับ อืม
ปกติต้องมาจังสี่ก่อนได้เราจังย่ำให้นะ
ครับ
ที่เราย่ำก่อนเลยนะ ก็มาเปรียบ แล้วก็ จาจาก็เป็นเจ็ด
จาก็เจ็ดอีก
เออตอนจับมีดจับจับมาทางหญ้าจับไปเจ็ดอยู่แล้วคือ คือมั่นใจว่าเจ็ดนะ
ครับเจ็ด
เพราะหญ้าก็ตีเป็นหาบ่ตีอย่างอื่นนะ
มั่นใจที่สุดคือตัวไหนครับ
เออคือคือตีเจ็ดหา
เจ็ดห้า
ครับ
โอ้เจ็ดห้า
มั่นใจเจ็ดห้า
คือเจ็ดหามักแห้ง คือ
อ๋อค่ะ
มีความมั่นใจมาต่อเนื่องนะ
ครับ
ขันซองโต้นะ
ค่ะ
สามตัวเหรอครับบาดนี้
คันสามโตจักก็เจ็ด เอาหาสามแม่นมันออกแล้วบ่ว่างั้น
ออก
หาสามออกแล้วครับผม
ออกแล้วค่ะ
ออกแล้วก็เอามาเอาเจ็ด เจ็ดห้าสี่บ่
อ่าบ่เป็นหยังครับ
พอกล้วยก็สี่ผมบ่ฮู้ไว้คือกัน
คันคัน คันถ้าอาจารย์ต้อมบ่ทันได้มั่นใจก็บ่เป็นหยังเลขสามตัว
ครับ
เดี๋ยวสิมาติดตามไปฝาก เอฟ ซี อีกครั้งหนึ่งเนาะ
ครับ
ให้ให้ฝันอีกก่อนเนาะครับอาจารย์
เพราะว่าเขาเขานี่ให้นี่เขาสิเอาลงอยู่นะถ้าเบิ่งว่าเขาเอาลงมันสิจั่งใดนะเพราะว่าเรามาซ้ำแล้วว่าถ้าตบท้ายก็เพิ่นลงสินะ
อืม ครับสิมาลงเอาอีกบ่ครับ
ครับ
ครับเดี๋ยวสิมาติดตามไปฝาก เอฟ ซี อีกครั้งหนึ่งเนาะ
เพราะว่าเพิ่นว่าบอกกับผมว่าสินัดไปไหว้เพิ่นบ่ทันได้ลงไปถ้าใครยะย่างก่อนเพิ่นว่านะแต่เพิ่นเลยบอกก่อนเลย
ครับ โอ้ครับ
ว่าให้เพิ่นซื้อเจ็ดห้าเพิ่นว่า
โอ้ให้เจ็ดห้า
บอกเพิ่นเลยให้เพิ่นซื้อเจ็ดห้า
อืม
นี่ให้นี่นะ
ครับให้ปลายยางกลางๆนี่เนาะ
ซื้อรถ นั่นล่ะ
ครับผมครับ เอฟ ซี มีหยังอีกบ่ครับอาจารย์
บ่มีครับ
โอ้ยขอบคุณหลายๆครับอาจารย์ต้อมหรือว่าลุงต้อมของเฮาเนาะครับเนาะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะลุงต้อมขอบคุณ
ครับผมเดี๋ยวสิจด
นี่นะคะท่านผู้ชม เลขของอาจารย์ต้อมค่ะท่านผู้ชม อาจารย์ต้อมฝันสามคืนซ้อนเลยค่ะท่านผู้ชมคืนแรกฝันเห็นพ่อกับแม่ก็ตีเป็นเลขเจ็ดเจ็ดคืนที่สองฝันเห็นปู่เจ๊กให้ไปทางหญ้าก็ตีเป็นเจ็ดห้ากับฝันเห็นควายคืนที่สามก็ตีเป็นเจ็ดสี่หรือหนึ่งสี่สี่ค่ะท่านผู้ชมก็ขอให้มีโชคมีลาภกับอาจารย์ต้อมนะคะเนาะประจำงวดวันที่สิบหกสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะสำหรับคลิปนี้ทองมีสามดาวกศิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะก็อย่าเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชม ทองมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะ ไปรับชมเบิ่งของดีกับบ่าวแอมละทงกันเลยค่ะ
เบาแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับเดี๋ยวมีของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับค้าขายไผขายของบ่ดีลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่านเอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชมเอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทองซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่าวิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับสวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะ
ครับ
อธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ ขอขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม เบาแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในทองไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับ ลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ